Slough over things. You just made a statement. His person, the top, the, maybe the third or second or third person, left the federal government.
เอ เอฟ พี รายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี News ที่ออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์ว่าในวันแรกที่ดำรงตำแหน่งเขาจะดำเนินการอภัยโทษทันทีแก่ผู้สนับสนุนที่ก่อจลาจลบุกอาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดี ทรัมป์กล่าวว่าการดำเนินคดีผู้สนับสนุนของเขานั้นเป็นการกระทำที่ทุจริตและไม่ตัดความเป็นไปได้ที่เขาจะอภัยโทษให้กับจำเลยมากกว่า เก้าร้อย คนที่รับสารภาพไปแล้ว รวมถึงผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความรุนแรงในเหตุโจมตีครั้งนั้นด้วย ความหวังของผู้ต้องหาในคดี หก มกราคมเริ่มเห็นทางสว่างหลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนทำการอภัยโทษให้กับฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของเขา ซึ่งถือเป็นการกลับคำมั่นสัญญาที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีอาญาของลูกชาย จอห์นเพียส ทนายความที่เป็นตัวแทนของผู้ต้องหาในเหตุการณ์ หก มกราคมหลายสิบคน เรียกร้องให้ทรัมป์ ออกอภัยโทษให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการจลาจลครั้งนี้ทั้งหมด และกล่าวว่าจะมีคนจำนวนมากไม่พอใจหากได้รับการอภัยโทษเป็นรายคน ทรัมป์ยังได้กล่าวถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนาโต้ด้วยว่าหากสมาชิกแต่ละประเทศมีความรับผิดชอบที่จะชำระค่าใช้จ่ายอย่างเคร่งครัดตามสัดส่วนของตัวเองและสหรัฐมองว่ายุติธรรมเขาก็จะยังคงให้อเมริการ่วมเป็นสมาชิกนาโต้ต่อไปแต่หากสถานการณ์เป็นไปในทางตรงกันข้ามแน่นอนว่าสหรัฐจะถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกนาโต้ซึ่งเป็นการเน้นย้ำจุดยืนตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์สมัยแรก ส่วนสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนทรัมป์กล่าวว่ารัฐบาลวอชิงตันในอนาคตจะลดการมอบความช่วยเหลือและความสนับสนุนทางทหารให้แก่ยูเครนและทรัมป์ก็ได้โพสต์ข้อความหลังการให้สัมภาษณ์ว่าการหยุดยิงต้องเกิดขึ้นทันทีเช่นเดียวกับการเจรจาระหว่างคู่กรณีทุกฝ่ายเพื่อไม่ให้จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มไปมากกว่านี้ขณะที่การหารือสามฝ่ายที่ทำเนียบชองเอลิเซ่เมื่อวันเสาร์มีขึ้นในช่วงที่ฝรั่งเศสจัดพิธีเปิดมหาวิหารนอตรดาม ทรัมป์ได้โพสต์บนทรุธโซเชียลว่าเซเลนสกี้และยูเครนต้องการทำความตกลงและยุติสงครามซึ่งเขาก็เห็นว่าควรมีการหยุดยิงโดยทันทีและเริ่มเจรจากันมีครอบครัวมากมายที่ถูกทำลายและหลายชีวิตต้องสูญเสียไปโดยไม่มีความจำเป็นเลยหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปสถานการณ์จะลุกลามใหญ่โตเร็วร้ายไปกันใหญ่ ด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้เปิดเผยในวันเดียวกันว่าเขาได้บอกทรัมป์และมาครงว่ายูเครนต้องการสันติภาพอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนแบบที่รัสเซียจะไม่สามารถทำลายได้ในเวลาหลายปีต่อไปอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือยูเครนต้องมีหลักประกันความมั่นคงที่แข็งแกร่งพอ นอกจากนี้เซเลนสกี้ยังยอมรับด้วยว่านับตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนได้สูญเสียทหารกว่า สี่หมื่นสามพัน นายในสงครามเกือบสามปีกับรัสเซียและบาดเจ็บอีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน คนแต่ราวครึ่งหนึ่งของทหารที่บาดเจ็บกลับเข้าสู่สนามรบแล้วขณะเดียวกันเซเลนสกี้ได้อ้างว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียทหารอย่างน้อย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน นายและมีทหารรัสเซียอีกราว ห้าแสนห้าหมื่น นายได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบกับยูเครนโดยไม่ได้ระบุแหล่งที่มาของข้อมูล เชื่อกันว่าเซเลนสกี้ถูกบังคับให้ยอมรับเรื่องนี้หลังจากทรัมป์ได้โพสต์บนโซเชียลว่ายูเครนสูญเสียทหารมากถึง สี่แสน นายขณะที่ทหารรัสเซียเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บเกือบ หกแสน นายโดยที่ทรัมป์ไม่ได้ระบุว่าตัวเลขเหล่านี้มาจากไหนทำให้รัสเซียได้โต้แย้งตัวเลขดังกล่าวโดยกล่าวในแถลงการณ์ว่ายูเครนสูญเสียทหารมากกว่ารัสเซียหลายเท่าโดยเฉพาะแค่ในภูมิภาคเคิร์สกทหารยูเครนก็ได้สูญเสียไปแล้วกว่า สามหมื่นแปดพัน นาย อย่างไรก็ดีไม่กี่ชั่วโมงหลังการประชุมสามฝ่ายรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนที่ใกล้จะหมดวาระได้ประกาศมอบความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนครั้งใหม่มูลค่า เก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทกระทรวงกลาโหมสหรัฐแถลงว่าแพ็กเกจความช่วยเหลือล่าสุดรวมถึงโดรนเครื่องกระสุนสำหรับเครื่องยิงจรวดไฮมาร์สยุทธภัณฑ์และอะไหล่สำหรับระบบปืนใหญ่รถถังและยานเกราะขณะเดียวกันเซเลนสกี้ก็ได้เปิดเผยระหว่างการเยือนกรุงปารีสของฝรั่งเศสเพื่อร่วมพิธีเปิดอาสนวิหารนอตเทอร์ดามเมื่อวันเสาร์ว่า เดนมาร์กได้ส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ล็อตที่สองถึงมือยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เซเลนสกี้ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมโดยเขากล่าวชื่นชมรัฐบาลเดนมาร์กขณะเดียวกันก็แสดงความผิดหวังที่ชาติพันธมิตรรายอื่นไม่ได้ให้การสนับสนุนยูเครนมากเท่าที่ควรเขากล่าวว่าเครื่องบินล็อตแรกที่ชาวเดนมาร์กมอบให้เรากำลังถูกใช้ยิงทำลายขีปนาวุธรัสเซีย ป้องกันชีวิตประชาชนและโครงสร้างพื้นฐานของเราและเวลานี้ระบบป้องกันทางอากาศของเราได้ถูกเติมเต็มจนแข็งแกร่งมากขึ้นหากหุ้นส่วนทุกชาติมีความมุ่งมั่นเช่นนี้การสร้างความหวาดกลัวของรัสเซียก็จะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปคำแถลงของเซเลนสกี้มีขึ้นตามหลังปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียในแคว้นซาโปริเซียซึ่งฆ่าชีวิตพลเรือนยูเครนไปแล้วสิบคนเมื่อวันศุกร์และยังยิงขีปนาวุธลูกหนึ่งตกใส่สถานีบริการท้องถิ่นจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบสี่ คนรวมถึงเด็กสองคนตามข้อมูลของอีวานเฟโดรอฟผู้ว่าการประจำภูมิภาคเซเลนสกี้ยังได้ยกเหตุการณ์ทั้งสองมาเป็นข้ออ้างว่าประธานาธิบดีปูตินไม่ต้องการสันติภาพอย่างแท้จริง และว่าปูตินแค่แสวงหาศักยภาพที่จะปฏิบัติต่อชาติอื่นเช่นนี้ด้วยการใช้ระเบิด มิสไซล์และความรุนแรงอื่นๆ ความแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะช่วยให้เราสามารถต้านทานได้ และด้วยความแข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะก่อให้เกิดสันติภาพที่แท้จริง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ